ที่ไปกินไก่หน่อยฟินฟินเนี่ยไม่ใช่หน่อยฟินเป็นเหตุการณ์เป็นอย่าง
เฮ็ดหนามันปอกเว้ย
โอ้ยอย่าทวง
เป็นหนาฟินฟินเนี่ยหนาฟินฟิน
มึงอาบน้ำดิมึงบอกมันว่าปอบบีที่ไปกินเขานั่น
เฮ็ดคือยังสีกันแล้วแม่ยังมีแห้งหนาฟินฟิน
เออมาสระเออนาซ้ำนั่นละได้นาได้
เขียวกัดข้าง
ลูกลูกลูก
โอ้
เฮ็ดซ้ำนั่นละ
เอาข้างแม่เบิด
ทิมขันแล้วก็ลูบหันหน้ามาบัดนี้ลูบน้ำเอิกน้ำคอดเจ้าของเงยขึ้นแล้วจัง
เนี่ยนะ
ตกลางนี้อย่ามาเลย
เออ หันมาบัดนี้หวกมากเบาๆหวกค่อยๆขากลับมาหน้ามันที่ละลูกเออ
เอาดม ห่ามี
หันมา หันออกมาเลย หันออกพลิกออกมาพลิกพลิกหน้าออกมาเออ
เฮ้ยแต่ละเอสเซ็กซี่อะไรก็เอสห้าตัวเนาะ
เออ ลูบลงมาบัดนี้ลูบมานี่แล้วก็เสยออกจังซี่น้ำลาย
ทำหน้าฟินไปเลยทำหน้าฟินไปเลย
เออ ลูกกระลูบแขนมานี่แขนไปเลยลูบขึ้นลูบลงอยู่น้ำหันละเออ
อาบน้ำก่อนนะครับไป
เอาจนเขาสิพ่อใจหันละลูกเอ้ยแม่ก็บ่จักจะบอกคือการแม่ว่าเออตายตายไปสวดกู
ไฟกำลังได้ดับ
แม่สูบยาก่อน